สวัสดีครับ น้องๆที่รักทุกท่านครับ ก็คือคืนนี้ยังไม่นอนก็เลยอยากจะ ทำคลิปขึ้นมาสักคลิปหนึ่งนะครับ อัดคลิปขึ้นมาเกี่ยวกับวิชาพื้นฐาน เกี่ยวกับการขายประกันชีวิตตอนเริ่มต้น เขาเรียกว่าปัญหาชีวิตและการครองชีพนะครับ ซึ่งวิชานี้ผมใช้มาตั้งแต่ผมเป็นตัวแทนใหม่ๆเมื่อปี 2534 นะครับ ประมาณ 30 ปีที่แล้ว และวันนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาต ที่จะแลกเปลี่ยนกับน้องๆ ทุกๆท่านนะครับ อยากให้น้องๆได้เรียนรู้วิชานี้นะครับว่าวิชานี้ ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะ ขออนุญาตเลื่อน โอเค นะครับ วิชานี้ผมเรียกว่า วิชาปัญหาชีวิตและการครองชีพนะครับ ผมพูดถึงปัญหาของคนทุกๆคนนะครับฟังดีๆนะครับน้องๆเมื่อก่อนผมใช้กระดาษแผ่นเดียวเขียนลงไป ปัญหาของคนทุกๆคนในโลกนี้ทุกคนต้องมีเรื่องนี้นะครับทุกคนต้องมีรายจ่ายนะครับ รายจ่ายของคนมีอะไรบ้างครับปัจจัย4นะครับ อาหาร ที่อยู่อาศัยนะครับก็เรียกว่าปัจจัย4คือพวกอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคพวกนี้นะครับและปัจจัย4บางคนไม่มีบ้านก็ผ่อนบ้าน ไม่มีรถก็ผ่อนรถ ผ่อนธนาคาร เลี้ยงลูก ไหนยังมีรายจ่ายอื่นๆอีก แต่ที่แน่ๆ ทุกคนต้องมีรายจ่ายตัวนี้ครับ มากหรือน้อยขึ้นจากกับครอบครัวนั้นๆนะครับ บางคนก็ 10,000 20,000 30,000 50,000 หรือบางคนมากกว่านั้นนะครับบางคนก็เป็นแสนๆนะครับหรือมากกว่า 100,000 ฟังดีๆนะครับ ทุกคนต้องมีรายจ่ายตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมเขียนมาถึงตรงนี้ ผมถามลูกค้าเลยว่า คุณลูกค้าครับรายจ่ายนี้ ทุกคนต้องมีนะครับ รายจ่ายนี้ สมมติว่าเขามีรายจ่ายเดือนละ 30,000 ผมถามคุณลูกค้าว่า 30,000 นี้คุณลูกค้าต้องจ่ายประจำไหมครับ คำตอบก็คือลูกค้าตอบว่าประจำ ผมถามคำถามต่อมาว่าไม่จ่ายได้ไหมครับลูกค้าตอบว่าไม่ได้ มีคนจ่ายแทนไหมครับ ลูกค้าบอกว่าไม่มี ลูกค้าได้สัญญากับเราคอมมิตเมนต์เรียบร้อยแล้วว่าไม่จ่ายไม่ได้ จำเป็นต้องจ่าย เมื่อคนมีรายจ่ายคนต้องมีรายได้ครับรายได้มาจากไหนครับรู้ไหมรายได้มาจากความสามารถของคน บวกด้วยเวลาที่ทุกคนมีเท่ากันนะครับ ผมมี12ชั่วโมง24ชั่วโมงคุณก็มีเท่านี้นะครับคนในโลกนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็เครดิตความน่าเชื่อถือทุกคนเขาต้องเชื่อเราไว้วางใจเขาจะให้เราผ่อนบ้านผ่อนรถเขาจะให้เรายืมเงินเขาต้องเชื่อเราและไว้วางใจเราก่อนนะครับ เมื่อ ทั้ง3องค์ประกอบนี้ไม่ว่าความสามารถเวลาและเครดิตทำให้เราทำงานได้นะครับ การที่เขาจ้างให้เราทำงานเพราะเรามีความสามารถนะครับ ถ้าเราไม่มีความสามารถเขาไม่จ้างให้เราทำงานนะครับ เมื่อเราทำงานทุกวันทุกวันทุกวันได้เงินเดือนเรียกว่ารายได้นะครับนำมาเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นจ่ายที่ต้องจ่ายประจำอยู่ทุกๆเดือนเดือนละ 10,000 20,000 30,000 50,000 ถ้าชีวิตอยู่งี้ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับก็คือหมายความว่าเราทำงานได้ได้เงินเดือนได้รายได้เอามาเป็นค่าใช้จ่ายและไปจ่ายอยู่ประจำที่เป็นปัจจัยสี่ผ่อนบ้านผ่อนรถ นะครับ แต่ถ้าสมมติว่านะครับ เมื่อเราเก็บเงินเก็บทองเงินเหลือก็ไปฝากธนาคารหรือเอาไปลงทุนนะครับสมมติว่า เราลงจ่ายนู่นจ่ายนี่เหลือแล้วไป ลงทุนหรือไปฝากแบงค์นะครับ ถ้าชีวิตอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่นอุบัติเหตุอย่างหนัก เจ็บป่วยหนัก พิการหรือทุพพลภาพหรือแม้การจากไปก่อนวัยอันสมควรสี่สาเหตุหลักเหล่านี้ไม่ได้บอกเราล่วงหน้านะครับและไม่ยกเว้นว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยนะครับเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าความสามารถถูกทำลาย เวลาในการทำงานหมด เครดิตความเชื่อถือหมด ทำงานได้ไหมครับทำงานไม่ได้เมื่อทำงานไม่ได้รายได้ไปครับรายได้ก็คือไม่มี นะครับ เมื่อรายได้ไม่มีถามว่ารายจ่ายนี้ทำไงครับ หยุดไหมครับรายจ่ายก็ไม่หยุด มันคงเดินต่อไปรายจ่ายเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องปัจจัยสี่เรื่องกิน รายจ่ายไม่หยุด รายจ่ายที่เพิ่มขึ้นล่ะครับค่ารักษาพยาบาลต่างๆเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นเป็นแสนแล้วล่ะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันเป็นวงจรเลยมันเป็นปัญหาชีวิตของคนเลยนะครับ เมื่อคนต้องมีรายได้เป็นค่าใช้จ่ายถ้าอยู่อย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าเกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเราจะทำยังไงล่ะครับ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ พี่น้องที่รักท่านตอนที่ทำงานได้เจียดรายได้สัก 5-10% ของรายได้นะครับ เอามาฝากไว้กับ เป้าหมาย เช่นคุณลูกเรียนหนังสืออยู่นะครับบ้านผ่อนอยู่ เบี้ยประกันถูกมากๆนะครับ ทุนประกัน1 ล้าน ที่ซัมซุงนะครับ เพิ่ง 5,000 กว่าบาท ล้านหนึ่ง เรามีหลักทรัพย์ไว้ให้ลูกล้านหนึ่ง หลายคนมีความสามารถหารายได้ได้ปีละเป็นหลายแสนบาท เป็นล้านล้านบาท ผมยกตัวอย่าง ถ้าสามารถคนที่มีรายได้ปีเป็นล้านความสามารถเยอะ ถ้ากับปีล้านถ้า10ปีคือ10ล้านนะครับ ลองนึกภาพสิครับ เดือนละแสนปีละล้านสอง10กว่าล้าน10ปี นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับรายได้นั้นหายไปหมดเลยครับผม แต่ถ้าวันนี้เราประกันคุ้มครองความสามารถคุ้มครองรายได้ ปรับ โดย วันละไม่กี่ตังค์นะครับ แต่สามารถมีหลักประกันไว้กับคนที่เรารักเพื่อลูกเพื่อครอบครัวของเราเพื่อคนที่เรารักอันนี้สุดยอดมากๆนะครับ คิดนะครับ เมื่อวานเรารู้วันนี้รู้พรุ่งนี้ไม่รู้ครับ เพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้นะครับเรามีความสามารถแต่ลูกเราภรรยาเราจะมีความสามารถเหมือนเราไหม คิด เจียดรายได้ส่วนหนึ่งลดรายจ่ายบางตัวลงนะครับ น้องๆที่เราก็นี่คือปัญหาของคนทุกๆคนในโลกนี้ครับไม่ยกเว้นว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยครับ นะครับนี่คือปัญหาชีวิตและการครองชีพที่ผมพูดถึง นะครับ ยากง่ายไหมครับเข้าใจง่ายใช่ไหมครับ แต่ง่ายกว่านี้ครับ ผมมีวิธีการนำเสนอที่ง่ายกว่านี้ ติดตามดูดีๆนะครับ นี่ ข้างบน ลูกและภรรยา บ้าน รถ คุณพ่อคุณแม่ที่เราต้องดูแลและรับผิดชอบครับ นี่คือตัวแทนของหัวหน้าครอบครัวทุกคนครับ ตัวแทนของคุณตัวแทนของผมทุกคน เขาแบกภาระรายจ่ายเดือนละหลายหมื่นบาทเหมือนเมื่อกี้ที่เดือนละ 50,000 เดือนละแสน 200,000 ผู้ชายคนนี้เหมือนใช้สองมือค้ำยันภาระเหล่านี้ ครอบครัวอยู่เป็นสุขได้เพราะตัวเขาพยุงเรื่องนี้ไว้ก็เหมือนทุกวันที่ออกไปหารายได้หารายได้ได้ทุกวัน ผู้ชายคนนี้ออกไปหารายได้ทุกๆวัน ถ้าชีวิตอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเกิดชายคนนี้เดินสะดุดล้มลงเลยครับ คนที่มาแบกภาระเรื่องนี้คือใครครับ ก็คือภรรยาของเขา ทำงานสองคนยังไม่พอใจเลยนะครับน้องๆที่รักทุกท่านครับ โดยเฉพาะอยู่ในสังคมเมืองใหญ่ๆนะครับ ทำงานสองคนสิ้นเดือนถึงเดือนสิ้นใจ วันหนึ่งเกิด อะไรเกิดขึ้น ล้มลง ภรรยารับไหวไหมครับผ่อนบ้านผ่อนรถเลี้ยงลูกลูกไปโรงเรียน เธอคงจะต้อง หนักมากทีเดียวนะครับ ความเชื่อต่างๆก็หายไปด้วย ลูกพ่อแม่ เธอจะแบกภาระเหล่านี้ไหวไหมล่ะครับ คิด คุณลูกค้าครับ วันนี้ที่ผมมาหาคุณลูกค้า อยากให้คุณลูกค้าเจียดรายได้ 5-10% เอามาฝากไว้กับบริษัทไทยซัมซุงของเรา ทำงานหนักมากยิ่งขึ้น ลดรายจ่ายบางตัวลงครับ บุหรี่ เหล้า หรือรายจ่ายจิปาถะ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครับ ลูก ภรรยา คุณพ่อคุณแม่บ้านรถยังอยู่เหมือนเดิม ทำงานหนักเหมือนใช้สองมือค้ำยันครับ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเลย หากวันหนึ่งวันใดเกิดชายคนนี้เดินสะดุดล้มลงครับ คนที่มาแบกภาระเรื่องนี้ แทนที่จะเป็นภรรยาครับ กลับเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับ หรือว่าเงินสดก้อนหนึ่งนะครับ ลูกได้เรียนจบ ทำงานทำการ ภรรยาเธอไม่ต้อง ยังดูแลลูกได้อย่างดี ดูแลพ่อแม่ของเธอได้ บ้านรถไม่ต้องถูกยึด นี่คือ คำว่า ปัญหาชีวิตการครองชีพนะครับ ที่ถูกแปล เข้าใจแบบง่ายๆ เมื่อลูกค้าเข้าใจเขาอาจจะซื้อก็ได้นะครับ เขาไม่ซื้อวันนี้เขาอาจจะซื้อวันหน้าเขาไม่ซื้อวันหน้าเขาไปซื้อวันนำสิ่งเหล่านี้ไป เผยแพร่ครับ เหมือนกับเผยแพร่ศาสนาทำยังไงเขาเข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจ เขาอาจจะซื้อ เรานำสิ่งดีๆเหล่านี้ไปช่วยพี่น้องประชาชน ให้เขาเข้าใจอ่ะเขามีประกันมีสวัสดิการเขาไม่ต้องเดือดร้อนพี่เขาไม่ต้องเบียดเบียนพี่น้องเบียดเบียนสังคมเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มันเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่พวกเขาต้องการคืออนาคตครับ อนาคตของเด็กๆอนาคตของแม่ม่ายและเด็กกำพร้าครับ คุณทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ผมไม่เชื่อนะครับ ว่าใครจะซื้อกรมธรรม์ไม่ได้ผมจะแสดงให้คุณเห็นนะครับ ถ้าเขามีเงินเดือนเดือนละ 7,500 แสดงว่าเขามีวันละ250 บาทถ้าชวนเก็บ50 บาทเขาเหลือตั้ง200นะครับ ถ้าเขามีเดือน 15,000 วันละ500เก็บ50 บาทเขายังเหลือตั้ง450นะครับ หรือถ้าเขามีรายได้ 50,000 วันละ 1,600 เก็บ50เหลือตั้ง 1,600 นะครับ น้องๆพี่น้องที่รักทุกท่านรู้ไหมครับ วันละ50 บาท ซื้อกรมธรรม์ทุนประกันได้เป็นล้านนะครับ 500,000 ถึงล้านบาทนะครับ ถ้าเรามีหลักประกัน ให้กับ คนที่เรารักและครอบครัวของเรานะครับ นี่วันละ50 บาทนะครับ และถ้าเกิด เขามีรายได้มากกว่านี้ล่ะครับ คนมีรายได้น้อยก็ทำน้อยคนมีรายได้เยอะก็ทำเยอะถ้าเดือนละ 90,000 วันละ 3,250 บาทเก็บ200 บาทเหลือตั้ง 2,800 ครับ ถ้าเขามีรายได้ 180,000 วันละ 6,000 เก็บ200เหลือตั้ง 5,800 นะครับ200 ซื้อประกันได้ ล้านถึง2 ล้านบาทนะครับ หลายล้านบาทนะครับ มันมีแบบประกันที่ให้เลือกมากมาย น้องๆที่รักทุกท่านครับ นี่คือการสร้างหลักประกันที่มั่นคง เราทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากที่ไปเผยแพร่ศาสนาของการประกันชีวิต ให้ประชาชนที่เขาไม่เข้าใจ วันนี้ในประเทศไทยของเรามีคนที่ ซื้อประกันเข้าใจประกันแค่ไม่ถึง 30% นะครับ ขณะที่ในเมืองนอกนั้นคนซื้อประกันเป็น 100% 100 กว่าเปอร์เซ็นต์ 300-400% นะครับ นำไปศึกษานะครับ เอาไปใช้ ให้เป็นประโยชน์ ผมเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ใครที่ยังไม่เป็นตัวแทนที ใครที่ยังมองหาโอกาส ใครที่ไม่มีทางเลือกมากมาย เรียนเชิญนะครับ เพราะ30 ปีที่แล้วผมไม่มีทางเลือกครับ ผมทำงานโรงแรมเป็น personnel manager ที่โรงแรมป่าตองรีสอร์ท ผมยังไม่มีบ้านผมไม่มีรถผม รายได้เดือนไม่กี่ตังค์ ผมไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเขา ผมตัดสินใจเข้ามาสู่อาชีพประกันชีวิตโดยที่ผมไม่เคยขายอะไรเลย แต่วันนี้ผมรักอาชีพนี้มากๆเพราะมันไม่ได้เพียงแต่ทำให้ได้เงินอย่างเดียว แต่มันคือคุณค่า ของงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผมไปเยี่ยมลูกค้าที่โรงพยาบาล ผมนำกระเช้าไปให้เขาผมพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าคุณลูกค้านอนอย่างสบายนะผมเดี๋ยวผมจัดการค่ารักษาพยาบาลให้เป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายๆแสนบาทที่ผมเคย ให้ลูกค้าคุณลูกค้านอนอย่างสบายคุณมีค่าชดเชยรายได้วันเท่านั้นเท่านี้คุณไม่ต้องกังวลเพราะวันนี้คุณหยุดงาน ผมนำเช็คเคลมไปมอบให้กับแม่ม่ายและเด็กกำพร้าในงานศพ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆงานอื่นทำก็มีรายได้ แต่คุณค่าของงานผมคิดว่าอาชีพประกัน ดีมากๆนะครับ ใครที่ยังลังเลใครที่ยังไม่ทุ่มเทใครที่ยังคิดว่าตัวเอง หัวโขนเยอะเนาะอย่างงู้นอย่างนี้วันนี้พิสูจน์ให้เห็นนะครับโคล่ามา หลายบริษัทปิดโรงแรมปิดทุกอย่างปิดแต่คนที่เป็นอาชีพตัวแทนประกัน อยู่ได้อย่างดีนะครับ ลูกค้าหนึ่งคนที่ซื้อกรมธรรม์เขาส่งไป20ปีเราได้รายได้20ปีครับ เขาส่งไป10ปีเราได้รายได้10ปีครับและลูกค้าก็ส่งของเขาเองทางเซเว่นทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสทางธนาคารทางมือถือ ตราบใดที่เขาส่งและเรามี license รายได้ก็ยังเป็นของเรานะครับ น้องๆที่รักทุกท่านนะครับ เชิญชวนนะครับ สำนักงาน Samsung Innovation Group ที่บ่อแร่นะครับจังหวัดภูเก็ต เปิดตลอดนะครับทำงานตลอดทุกวัน24ชั่วโมง นะครับ ทั้งโลกโซเชียลผมสอนออนไลน์และออฟไลน์ให้กับทุกๆคน นะครับเชิญชวนนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นะ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับหวังว่า ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากที่ติดตามชม